สวัสดีค่ะสวัสดีวันที่สี่ค่ะ วันนี้วันดีเนาะ วันที่สี่ ที่สี่กุมภาค่ะ เป็นวันดีเขาจะเริ่มทำงานคนจีนเขาหยุดแล้วเขาจะเริ่มทำงานวันที่สี่นะคะ คือวันนี้เนาะวันนี้ก็เปิดแล้วขนส่งก็จะเปิดวันนี้ แล้วก็คุณสุ ไหมหมดค่ะ ไหมไหมหมด <laughs> ถักไปไม่ได้ เพราะว่าขนส่งยังไม่เปิดแล้วเปิดวันนี้แล้วแล้วส่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้น่าจะของน่าจะมาแล้วนะคะ ก็ใครสั่งสีอะไรก็รอหน่อย <laughs> รอรอรอ รอใจเย็น รอกัน วันนี้ วันพุธเนาะอ๋อไม่ใช่วันศุกร์นะคุณสุ อย่าว่าคุณสุนะ <laughs> ใส่อ่า ชุดให้ตัวเองสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินน่าจะถูกต้องนะคะตอนนี้ก็แต่หุ่นนี่ก็คือต้องใส่ให้เขาแมทเสื้อเขานะคะ ก็เลยก็เลยอ่า ใส่ผิดสีแต่ไม่เป็นไรหุ่นเนาะคุณสุใส่ถูกสีแล้วกัน <laughs> ใส่ใส่ใส่ถูกสีนะคะคุณสุใส่ลายผักแว่นนะคะเนาะใส่ลายผักแว่นแล้วก็สีเทานะคะ number นี้ก็คือ เอส ที สี่แปด นะคะ เอส ที สี่แปด โอเคคุยกัน คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุ จะเอาสินค้าตัวใหม่ก็คืองานถักตัวใหม่ที่ลายใหม่นะคะที่คุณสุตั้งชื่อว่า ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มนะดอกเข็มมาให้ชมวันนี้ฟ้าปิดนะคะ ฟ้าปิดก็เลยเป็นอึมครึมนะคะ เป็นอึมครึมมืดหน่อยนะ <laughs> คุณสุคุณสุไหมหมดค่ะ เจ็บคอยังไม่เสร็จเลยนะคะ เจ็บคอ เจ็บคอเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะแล้วก็เลยนิดหนึ่งคืบเดียวไปหาไหมเศษๆยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่มีสักนิดเลย เจ็บกระดุมนิดเดียวนะคะ กระดุมนะคะใส่กระดุมแต่งแต่งนางแต่พูดถึงว่าคือคอวงคอวงคอคือได้แล้ว เพียงแต่ว่าคุณสุ เจ็บความละเอียดเขานิดเดียวแค่นั้นเองปรากฏว่า นะ ไหมหมด <laughs> มีเส้นแค่นี้ก็ ก็จะโอเค แต่มันหมดจริงคือหมด หมดทุก ทุกเศษเศษไม่มี <laughs> เศษไม่มีนะคะ โอเค รูดอกเข็มคุณสุนะคะคุณสุก็เสร็จแขนแล้วนะคะ เสร็จแขนเรียบร้อยนะคะ คุณสุก็ดีไซน์แขนแบบใหม่นะคะ แบบใหม่เนาะถ้าใครอยากตามก็เดี๋ยวค่อยรอตามนะคะ แบบใหม่นะคะนะ ให้มันเข้ากับดอกเขานะคะ เป็นดอกเข็มเล็กๆเป็นพวงเป็นพวงออกมา <laughs> ร่นพวงออกมานะคะ <laughs> น่าจะโอนะน่าจะสวยนะคะ ที่จริงถ้ามีไหมก็เสร็จนะคะ เพราะว่าแขนข้างนี้ก็ ถักออกมาสามดอกแล้วทั้งหมดห้าดอกแล้วก็ทำชายนะคะ ปรากฏว่าไหมหมดนะคะ ต้องรอพรุ่งนี้นะเบรกเขานะคะ ส่วนชายเล็กก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนชายก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันเหมือนเป็นอ่า มันเหมือนเป็นช่อเป็นพานพุ่มเลยมั้ยคะเป็นพานพุ่มเสร็จแล้วก็เป็นช่อตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือ ลายเขานะคะ มันสุคิดว่ามันเป็นดอกๆก็ดอกๆตามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะน่าจะสวยนะคะ น่าจะสวยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่นะคะเพราะว่าเพราะว่าไหมหมด ไหมหมดก็ ทำต่อไม่ได้นะทำต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคุณสุก็ ต่อใบเฟิร์นอยู่แล้วเนาะ นะก็ไม่เป็นไรก็มีใบเฟิร์นให้ให้ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็มีใบเฟิร์นให้ ให้ พอตรงนี้หมดก็ไปตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใบเฟิร์นคุณสุก็กำลังจะเชื่อมรักแร้กำลังถักไปกลับนะคะ ถักไปกลับนะคะ นะ เดี๋ยวถ้าไงก็ จะถ้าไหมนานมาก็ต้องเล่นตัวนี้ให้เขา ลงตัวเนาะให้เขาลงตัวเนาะใบเฟิร์น คุยแป๊บหนึ่ง คุยแป๊บหนึ่ง คุยแป๊บหนึ่งงานถักนะคะ โอ้วันก่อนแมวตะคุบนิ้วคุณสุนะคะใส่ยาแดงค่อยยังชั่วแล้วยาแดงก็ไปติดเสื้อถัก ใส่ยาแดงใส่นิ้วแล้วไปโดนเสื้อถักไปหน่อยหนึ่ง ไม่รู้จะซักออกเปล่า ไปหน่อยหนึ่งนะคะแต่ยังดีเขาเป็นสีชมพูนะใช่ไหมสีชมพูก็เลยเขาก็เลยโอเคอันนี้เรามาพูดถึงงานต่อดอกนะคะตัวนี้อกสี่สิบนะคะสามเก้าสี่สิบอันนี้คือชายตัวนี้คือ เขายาวแค่ยี่สิบคุณสุก็เลยว่าจะหรือ หรือตรงนี้แล้วก็จะใส่ จะใส่ชายเขาเขา คือดีไซน์ลงมาหน่อยหนึ่งให้มันได้ประมาณยี่สิบสองตอนนี้เขายี่สิบนะคะก็จะ ก็จะเอาลงมาหน่อยหนึ่งติดดอกไม้หน่อยหนึ่ง คุณสุว่าจะ ทำดีไซน์ก็คือว่าจะเอาอะ ตัวสร้อยๆเขาตรงนี้ค่ะดีไซน์ตรงแขนเนี่ย คือมาแซมตรงนี้ ตรงแขนนี่ค่ะ ตรงแขนตรงนี้ตรงดอกเล็กๆเนี่ย เอามาแซมตรงนี้นะคะ น่าจะโอนะคะน่าจะเข้าแก็บกันพอดีนะคะ ก็จะตัดแค่ตรงนี้ตัดแค่ตรงนี้มานะคะแค่แค่แค่ลายเนี่ย เอาแค่ลายนี้ลงมาแล้วก็เดินโซ่น่าจะโอเคน่าจะสวยดีนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวจบไลฟ์คุณสุก็จะทำลงมา ลงมาประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าอกสี่สิบเนี่ยเวลาเขาใส่นะคะ เวลาเขาใส่ มันจะเขินมันจะลอยนะคะมันจะลอยขึ้นอันนี้คืออกสามห้ามันก็โอเคมันพอดีใช่ไหมแต่ถ้าคนที่เขาตัว ตัวตัวเจ้าของจริงอ่ะคือมันจะลอยพอลอยแล้วมันจะไม่สวยนะที่เห็นพุงเขา คือเราก็ต้องลงมาประมาณก็ยี่สิบสองตอนนี้ยี่สิบนะคะก็จะเอาลงมาอีกประมาณนี้นะคะ ให้ให้ได้ประมาณนี้ก็จะดีไซน์ตรงตรงชายเขานี่แหละนะคะเอาเอาชายเขาลงมาน่าจะสวยน่าจะเก๋น่าจะเข้ากันกับกับแขนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับแขนเขาก็น่าจะโอเคกันนะคะโอเค พูดเล่าสู่กันฟัง <laughs> คุยกันเรื่องงานถักเพราะถุงผืนนี้ก็คืองานปักเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ตัวนี้เหลือผืนหนึ่งที่เป็นเคียดอกไม้เห็นไหมคะที่ปักเคียดผืนนี้สวยนะคะสวยคือเขาอมม่วงนิดๆนะคะผืนนี้สวยนะคะ เหลือ เหลือตัวเดียวนะคะถ้าใครรับเหลือตัวเดียวคุณสุจะขายสองร้อยห้าสิบนะคะเฉพาะตัวนี้นะเพราะมันเหลือตัวเดียว <laughs> ถ้าถ้าปกติคุณสุขายสองร้อยเจ็ดสิบนะคะแต่นี้มันเหลือตัวเดียวคุณสุก็จะปล่อยอันนี้นะคะโอเควันนี้คุณสุก็จะมาคุยในเรื่องผ้าถุงผ้าถุงของเชียงใหม่เชียงรายนะคะนะคะที่เพิ่งมานะคะมากระสอบหนึ่งมากระสอบหนึ่งเพิ่งแกะเมื่อกี้ก็คุณสุก็แยกสีที่ ที่มีที่มีมานะคะที่มีมานะคะ ตัวนี้นะคะผ้าแน่นทอแน่นนะคะสองร้อยบาทนะคะสีพื้นส่งฟรีนะคะ ก็ถ้าใส่กับตัวนี้ก็ก็เก๋นะคะก็สวยดีนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะดอกไม้ร่วงแล้ว <laughs> ดอกไม้ตัวนี้กลิ่นเขาหอมนิดๆนะคะแต่คุณสุก็ปักกิบแล้ว อ่าชมพูบานเย็นนะคะเพิ่งมานะคะเพราะว่าคุณสุหมดไปแล้วชมพูบานเย็นหัวดำท้ายดำนะคะนะคะถ้าใครได้ตัวนี้ไปก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเขาเขาสวยนะคะ เขาไม่น่าเบื่อคือเขาไม่เบื่อนะคะนะคะเขาไม่เบื่อนะคะ เขาไม่เบื่อ นะคะ คุณสุส่งฟรีนะคะส่งฟรีสี่สี่ผืนส่งฟรีนะคะ นะคะ โอเค ใครซื้อสองผืนคุณสุลดให้ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ไม่ส่งฟรีนะ อันนี้สีแดงค่ะ สีแดงแต่หัวกะปินะคะ หัวกะปิท้ายกะปินะคะแต่เขาเป็นแดงนะฮะ นะคะ อันนี้คุณสุคุณสุไม่ได้เอาลาวขึ้นมา สุเลยไม่มีอะไรพลาดนะคะ วันนี้คุณสุทำประปาก็เลยเป็นยุ่งๆนะคะ ซ่อมประปา หลายเรื่องอยู่นะคะหลายเรื่อง ขอเอาเก้าอี้มาตั้ง หลายเรื่องหลายราวอยู่นะคะ หลายเรื่องหลายราวนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้สีปูนแดงค่ะ สีปูนแดงหัวเขาจะสีแดงเข้มนะคะ กลางเขาจะออกชมพูนะคะ ก็ก็คือปูนแดงนั่นแหละค่ะค่ะ สามสีนะคะสามสีแล้วเนาะสามสีแล้ว นะคะ ใส่เข้าไปสวยนะคะลายเนี่ย คุณสุก็อยากได้ค่ะ อันนี้สีอ่ะ น้ำตาล อ่า หัวเป็นน้ำตาลทองนะคะ เอาน้ำตาลทอง นะคะหนึ่งจีสีแล้วค่ะหนึ่งสองสามนะคะสามสีแล้วนะคะ สี่สีเนี่ยนะเปิดที่สี่กับสี่สีนะคะ จุดติดลูกค้าอยู่สองสับเจ้านะคะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวแพ็คให้นะคะต้องขอโทษนะคะที่ช้า ไม่ว่ากันเนาะอ๋อแดดออกแล้ว ขอบคุณมากค่ะ อันนี้สีเหลืองนะคะ เหลืองไผ่ค่ะ กลางเหลืองหัวไผ่นะคะ สีนี้คุณสุก็เพิ่งได้นะเพิ่งมีนะคะ นะคะ หัวหัวหัวไผ่ลายไผ่นะคะกลางเหลืองวิ่งเส้นเลยเถานะคะเดี๋ยวสุให้ดูนะคะ โดนน้ำนิ่มทันทีนะคะผ้าตัวนี้นะคะ นะคะตีนตีนไผ่ลายไผ่นะคะตรงนี้ลาย ตัวนี้คือสีของเขานะคะ ตัวสีของของแต่ละลายนะคะ เราดูตรงกลางได้นะคะตรงนี้ สีอะไรเนี่ยก็คือตรงนี้ตรงนี้คือสีแดงนะคะ เพื่อออกแดงทันทีเห็นไหมคะ แดงหัวดำท้ายดำนะคะ ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีอะไรแซม ฝ้ายตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะยิ่งยิ่งซักยิ่งนิ่มยิ่งใส่ไปนานๆยิ่งสบายเลยนะคะใส่หน้าร้อนได้สบายนะคะฝ้ายตัวนี้ อันนี้แดงนะคะแดงหัวดำอ่าคุณสุหมดไปเที่ยวหนึ่งนานมากนะคะ แดงหัวดำแล้วก็ ชมพูนมค่ะ นะคะเห็นไหมคะดูตรงนี้ค่ะ ดอกตรงนี้ชมพูนมนะคะคุณสุก็จะเลือกชมพูนมหัวแดงท้ายแดงตีแดงนะคะ ชมพูนมนะคะ ตัวนี้สวยมาก นะคะตัวนี้สวยมากนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณสุตัดวีโอนะคะเดี๋ยวมันยาวไป สุลืมดูค่ะ